สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแสบแล้วก็จิมนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ
จิม ค่ะ
ครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับวันนี้เนี่ยนะฮะเจตนาสำคัญนะฮะผมต้องการให้พี่ต้นเนี่ยช่วยคนด้วยนะฮะเพราะว่าเมื่อคืนนี้นี่ต้องยอมรับนะว่าดาวโจนส์นี่ก็ถอยลงไป500กว่าจุดนะฮะกลุ่มแบงค์นี่ลงแหลกลานเลยฮะพี่ต้นฮะเดี๋ยว พี่ต้นมีข้อมูลตรงนี้ไหมครับแล้วก็มันเกิดจากอะไรอย่างไรครับแล้วเราจะเดินเกมแบบไหนอย่างไรดีครับพี่ต้นครับ
ครับผมก็แน่นอนว่ามันเกิดขึ้นจาก สิ่งที่คนคาดนะ
อืม
ก็คือเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ย นะครับก็มาเอามาเป็นประเด็นอ้างว่าจะขึ้นดอกเบี้ย ในเดือนมีนาคม
อืม
นะครับซึ่งตอนนี้ถ้าดูใน dot plot ของธนาคารกลางสหรัฐที่มีการประชุมกันเดือนธันวาคมเนี่ย เขาบอกว่าขึ้น3ครั้ง นะครับแต่ว่าตอนนี้ในนักวิเคราะห์
อ่า
ของต่างประเทศมองว่าจะขึ้น4ครั้ง
โอ้
มองว่าจะขึ้น5ครั้งในปีนี้นะฮะ
<laughs> มีห้าด้วยครับ
แล้วก็ จริงๆ ก็คือใน Fed Fund Future ก็4ครั้ง นะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วเริ่มมีบทวิเคราะห์บางเจ้าบอกว่า ฟังให้ดีนะ ดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐวันที่ประชุมวันที่เดือนมีนาคม อาจจะขึ้นทีเดียวเลย 0.5%
โอ้โห
นะไม่ 0.25 0.25 0.25 ไป4ครั้งนะครับอันนี้ก็สิ่งที่คนกังวลแล้วก็รวมไปถึง อาจจะมีการทำ QT นะครับที่มีการประกาศกันก่อนหน้านี้ก็คือการลด
อืม
QE และจบกันเดือนมีนา อาจจะมีการทำ QT ในช่วงของเดือนกรกฎาคมบ้าง เดือนกันยายนบ้างนะครับก็ทำให้กระแสแบบนี้ก็เลยส่งผลต่อผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของอเมริกา10ปี นะครับที่เคยป้วนเปี้ยนอยู่ที่ 1.8% มันก็เลยวิ่งพุ่งพรวดไปเลย 1.8 กว่าๆก็คือสูงกว่า 1.8% ความหมายก็คือว่ามันเกิดแรงขายในพันธบัตรนะครับอันถ้าแบบพันธบัตรเกิน 1.8% นั่นก็หมายความว่าหุ้นที่เคยได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยต่ำนะครับแล้วก็มีการเติบโตสูงก็จะโดนขายนั่นคือในหุ้นกลุ่มเทค คือตัว NASDAQ ลงหนักกว่าเมื่อวานนี้ลงหนักกว่า S&P 500 นะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยกระแสตรงนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนช่วงบ่ายของเมื่อวานของไทยนะครับตอนแรกก็บวกกันอยู่ดีๆนะครับก็โดนเทคลงมาเพราะประเด็นตรงนี้แล้วก็บอนด์ยิวของไทย10ปีก็เกิน 2% ด้วย มาหลายเด้งประกอบกันนะแต่เมื่อวานนี้ตลาดหุ้น NASDAQ ที่ลง นะครับแล้วดู S&P 500 กลุ่มเทคลง นะครับแต่ว่ากลุ่มพลังงานขึ้นนะ มีกลุ่มเดียวที่วิ่งสวนขึ้นมาในตลาดหุ้น S&P 500 ที่วิ่งขึ้นมา
ค่ะ
กลุ่มธนาคารความจริงแล้วได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาขึ้นแต่เมื่อวานนี้กลุ่มแบงก์ของบ้านเขานะ ผลประกอบการออกมาดีแต่ว่ามันดีไม่เท่าที่คาด
เละ ครับ
นะครับดีที่คาดเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือปีที่แล้วดีเกินไปนะครับมีกำไรจากเรื่องของการลงทุนตลาดตราสารหนี้
<laughs>
การซื้อขาย หุ้นนะครับพอดีของแบงก์บ้านเขาเนี่ยมันบางตัวมันอยู่นะมันมีธุรกิจหลากหลายอยู่ในนั้นเลยนะครับก็ทำให้ภาพของกลุ่มแบงก์มาเลยโดนแรงเทขายเมื่อวานนี้ในภาพของสหรัฐอเมริกา
อืม
กลับมาที่ประเทศไทย นะครับสิ่งที่มันยังดีอยู่ก็คือเรื่องของการคาดหมายเศรษฐกิจไทยประจำเดือนธันวาคม นะครับซึ่งตอนนี้แบงก์ชาติออกบทวิเคราะห์มาว่าความมั่นใจของภาคธุรกิจความมั่นใจของผู้บริโภคนะครับยังดีอยู่นะครับแน่นอนว่าเดือนธันวาคมนะซึ่งจะประกาศวันที่31มกราคมน่าจะออกมาดี
อืม
นะครับใช้คำว่าดีนะครับแล้วก็ไตรมาสที่4ซึ่งจะมีการประกาศ
อืม
GDP ไตรมาส4ของสภาพัฒน์วันที่15กุมภาพันธ์นะครับซึ่งตรงนี้มันส่งผลยังไงคือค่าเงินบาทเราแข็งค่านะครับนะถึงแม้ว่าต่างชาติจะขายสุทธิ2วันติดต่อกันแล้วนะครับแต่เงินบาทเราแข็งค่าแสดงว่าโฟเตรียมพร้อมแล้วก็คือมาเข้าถึงของตลาดตราสารหนี้ระยะเรียกว่าระยะสั้นเตรียมพร้อมจะซื้อหุ้นว่ากันง่ายๆนั้นผมก็คิดว่าณวันนี้นะครับหุ้นอาจจะลงตามตลาดหุ้นต่างประเทศก็คือดาวโจนส์
อืม อืม
S&P 500 หรือ NASDAQ นะครับแต่ว่าคาดว่าคงไม่น่าจะต่ำกว่าคืออาจจะต่ำกว่าบ้างเล็กน้อยคือ 1650 นะครับแต่ว่าอยากให้ลงมาน่าซื้อนะโดยเฉพาะช่วงหลังวันที่ 26 มกราคมที่จะมีการประชุมของธนาคารกลางซึ่งเชื่อว่าอาจจะส่งสัญญาณในการขึ้นดอกเบี้ยทำ QT อะไรก็แล้วแต่นั้นผมคิดว่าหลัง 27 ถ้าใครจะเล่นเร็วนะหลัง 27 26 27 ค่อยไปซื้อก็ได้นะครับเพราะผมเชื่อว่า
อืม
31 มกราคมน่าจะประกาศตัวเลขเศรษฐกิจไทยที่ดีนะครับมันก็มีความสำคัญก็คือว่าณวันนี้อาจจะเล่นเด้งไปก่อนนั่นคือกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับหรือกลุ่มพลังงานสังเกตว่าพลังงานต้นน้ำนะครับขึ้นได้ดีนะอย่างเช่นปตท.สผ.นะมันก็คิดว่าถ้าวันนี้หุ้นลงจริงนะครับผมก็เชื่อว่าหุ้นกลุ่มหลักบ้านเราลงไม่เยอะคือแบงก์กับพลังงานนะแต่กลุ่มอื่นๆอาจจะโดนขายนะครับโดยเฉพาะกลุ่มหุ้นขนาดเล็ก
อืม อืม
นะครับที่ขึ้นมาด้วยไม่ได้มีเหตุผลใน support นะครับหรือหุ้นที่เกี่ยวข้องกับกลุ่ม tech นะครับคริปโตเคอเรนซีผมคิดว่าอันนี้อันตรายนะครับอาจจะเกิดแรงขายเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือดอกเบี้ยที่เป็นขาขึ้นในตลาดต่างประเทศครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าดูแล้วเนี่ยประเมินภาพนั่นก็คือว่าพี่ต้นมองภาพโฟลว์จะไหลเข้าไทย
อืม
จากกรณีที่สหรัฐอเมริกาจะขึ้นดอกเบี้ย
ครับผม
ซึ่งมันแตกต่างจากบางทีคนก็บอกว่าเฮ้ย ถ้าตามบทเขาเรียกว่าตามเศรษฐศาสตร์ไอ้ขึ้นดอกเบี้ยเงินต้องไปไหลเข้าสู่ที่ขึ้นดอกเบี้ยสิแต่ไม่ใช่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไหลเข้ามาสู่ของเรา
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นก็เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือถ้าผมเป็นนักลงทุนที่อเมริกานะหรือต่างประเทศแล้วแต่สามารถลงทุนได้จัด asset ได้ทุกอย่างนะแน่นอนว่าจะต้องณตอนนี้ดอกเบี้ยขึ้นเงินเฟ้อมาผมต้องไปหาแหล่งลงทุนนะครับสินทรัพย์ลงทุนที่ ได้ผลตอบแทนมากกว่า 7% 7% หมายความว่าเงินเฟ้อไงเงินเฟ้อของอเมริกาตอนนี้อยู่ที่ 7% โดยประมาณนะครับนั้นก็ต้องไปหาแหล่งเงินทุนที่มากกว่าซึ่งก็ไปหาหนึ่งก็คือไปหาประเทศที่กำลังจะมีการฟื้นตัวด้านเศรษฐกิจแล้วก็เงินเฟ้อต่ำมี 2ประเทศนะหลักๆถ้าประเทศใหญ่คือประเทศจีนนะตอนนี้จีนสังเกตว่า
ค่ะ
เศรษฐกิจไม่โตมากคือ 4% แต่ว่ามีการประกาศลดดอกเบี้ย ซึ่งต่างจากอเมริกาขึ้นดอกเบี้ย
อ่า ครับ
นะครับของตัวจีนลดดอกเบี้ยซึ่งประกาศไปเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานั้นแสดงว่าผมมองว่าโฟจะเข้า emerging market โดยเฉพาะจีนนะครับแล้วก็มาเข้าที่ประเทศไทยนะครับซึ่งไทยอาจจะน้อยหน่อยเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือดอกเบี้ยเราอาจจะไม่ลงนะครับไม่เหมือนกับทางจีนนะครับที่ดอกเบี้ยมีทิศทางที่ปรับลดลงครับ
ค่ะ
อ่ะนะฮะก็คือไปหาสินทรัพย์ที่มีผลตอบแทนสูงกว่าทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้กลยุทธ์การลงทุนพี่ต้น เรายังไงดีก็คือว่า ซื้อกลุ่มไหนแบบไหนอย่างไรเชิญฮะ
ครับผมก็ถ้าเป็นจะซื้อช่วงนี้เลยนะครับหรือหลังวันที่27 26 27ที่บอกไปผมยังเน้นที่กลุ่มใหญ่คือธนาคารพาณิชย์กับพลังงาน นะครับธนาคารพาณิชย์ก็เช่น BBL KBank นะครับหรือเป็นตัว TTB นะครับก็เป็นตัวหลักๆนะครับแล้วก็ถ้าเป็นพลังงานก็เป็นปตท.สผ.นะหรือโรงกลั่นก็ SPRC ESSO นะครับหรือว่า TOP นะครับก็เป็นกลุ่ม sector ที่น่าสนใจหรือที่จะเป็นการสะสมระยะยาวหมายความว่าสะสมนะครับก็คือมองในภาพของตัวถ้าโควิด
ค่ะ
-19 เบาลงผมก็มองว่าท่าอากาศยานนี่คือ AOT น่าสนใจนะครับนี่คือสะสมก็คือว่ายังไม่ได้หวือหวามากนักหรือว่าสะสมจริงๆเลยรอช่วงของไตรมาสที่2ไปเลยนะไม่พูดถึงไตรมาสที่2ไปเลยเนี่ยผมคิดว่ากลุ่มค้าปลีกนะครับจุดว่ากลุ่มค้าปลีกกลุ่มอาหารหรือกลุ่มร้านอาหารจะน่าสนใจนะครับแต่ว่านี่เขามองยาวพูดตรงนี้เดี๋ยวท่านรีบไปซื้อแล้วบอกว่าทำไมไม่ขึ้นนะครับก็อันนั้นคือกลุ่มที่บอกว่าซื้อสะสมหรืออาจจะไปซื้อช่วงของปลายไตรมาสหนึ่งก็ได้นะครับก็คือในภาพของกลุ่มท่าอากาศยานนะครับตัวร้านอาหารค้าปลีกอะไรพวกนี้นะครับก็คือเป็นการซื้อสะสมหรือไปซื้อช่วงของปลายไตรมาสหนึ่งครับ
ค่ะ
อืม
อ่ะนะคะแต่พี่ต้นจ๋าเมื่อกี้พูดมาเนี่ยหลายตัวมากๆน้องขอหนึ่งตัวได้ไหมคะ
อ่ะเชิญฮะ
หนึ่งตัวก็คือแบงก์นะครับชอบแบงก์ก็คือ
อ่า
BBL
BBL หนึ่งตัวเลยใช่ไหมคะ
นะครับ BBL หรือ KBank ผมชอบแบงก์ที่สุดนะฮะ ผมชอบว่าน่าสนใจนะครับในภาพของถ้าเราเชื่อว่าเศรษฐกิจนั้นจะมีการฟื้นตัวที่ดีครับ
ก็คือเศรษฐกิจฟื้นดีนะฮะส่วนแบงก์นี่ก็ถ้าพูดถึงราคาก็
อ่า
ราคานี้ยังได้ใช่ไหมไม่ได้สูงมากใช่ไหมอ้าวอย่าง BBL นี่ไป 131 แล้วนะ
ต้องรอย่อหรือเปล่า ค่ะ
หยิบสองตัวนี้มาก็เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือ price per book ต่ำกว่า book นะครับก็คือต่ำกว่า book นะครับทำไมไม่หยิบ SCB Tisco KKP นะเพราะว่ามันใกล้เคียงกับ book นะครับหรือว่าสูงกับ book สำหรับตัว Tisco และ KKP นะครับแต่ตัวอย่างเช่น BBL ก็ 0.5 0.6 book นะครับแล้วก็ KBank ก็ 0.7 book อย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยมองว่า
อืม
fundamental ในเชิงพื้นฐานก็ดีด้วยนะครับเศรษฐกิจกำลังจะฟื้นตัวด้วยสองเด้งเนี่ย พื้นฐานของเศรษฐกิจกำลังจะดีขึ้น เด้งที่ 1นะครับคือโมเมนตัมเด้งที่2คือ
อืม
valuation ถูกมากนะครับทั้งสองเด้งผมก็เชื่อว่าแบงก์จะค่อนข้างเด่นในช่วงนี้หรือว่ากลุ่มหรือว่าเป็นตัวพลังงานที่เมื่อกี้บอกไปปตท.สผ.อย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าราคาน้ำมันก็ยังปรับตัวขึ้นตามเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็วันนี้มีข่าวประเด็นเรื่องของตะวันออกกลางด้วยนะครับทำให้ราคาน้ำมันดีดตัวขึ้นไปครับ
อืม ครับผมอ้าวนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ
อืม
สิ่งที่พี่ต้นให้ไว้นะฮะหุ้นนี้พี่ให้คุณจดไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต่อไปนี่เดี๋ยวตอนสุดท้ายนี่คุณเรียงให้ครบเลยนะ ครับผม
เดี๋ยว
อ้าวอ้าวอ้าว
ค่ะ
นะครับเอ้พี่ต้นเคยคุยกับผมนี่ว่าวันวาเลนไทน์นี่ก็เป็นวันที่น่าสนใจในการที่จะดักหุ้นด้วยเช่นเดียวกันถูกไหม
ใช่คือผมมองว่าหลังว่าวาเลนไทน์หุ้นจะขึ้นแรงใช้คำว่าแรงเลย
เออ เออ
นะครับวันที่31มกราคมจะขึ้นแบบเบาๆนะครับเพราะ31มกราคมเนี่ยจะประกาศตัวเลข GDP ประจำเดือนธันวาคม ของธนาคารแห่งประเทศไทย
อืม อืม
นะครับเพราะว่าตอนนี้ผลสำรวจของทางแบงก์ชาตินะครับที่สำรวจทั้งภาคการผลิตภาคการลงทุนในเชิงของความมั่นใจของภาคธุรกิจเนี่ยมันดีมาก ใช้คำว่าดีมากนะเพราะฉะนั้นตัวเลขจริงจะเพิ่งประกาศเดือนธันวาคมก็น่าจะดีตามด้วยซึ่งประกาศที่31มกราคม แล้วก็ที่เมื่อกี้แสบบอกคือวันที่14กุมภาพันธ์
อืม
นะครับหนึ่งก็คือวันวาเลนไทน์ใช่ไหมสองคือวันครบรอบ7ปีของพบรักกาแฟด้วย
ใช
นะครับพบรักกาแฟเปิดวันที่14กุมภาพันธ์
่ ค่ะ
2558นะครับครบรอบ7ปีแล้วนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือวันที่15กุมภาพันธ์จะประกาศตัวเลข GDP ไทยไตรมาสที่4จำไตรมาสที่4ซึ่งไตรมาสที่3ติดลบนะแต่ไตรมาสที่4เนี่ยคาดไว้ว่าโตขึ้นถึง
อืม
2.5%
อืม
แล้วก็แสดงว่าถ้าจำได้แต่จำได้คือกลางเดือนสิงหาคมเหมือนกันนะไตรมาสที่1ประกาศ GDP ไทยติดลบไตรมาส2กลับมาเป็นบวกหุ้นโดดขึ้นเลยครับ
อืม
เหมือนกันก็คือไตรมาสที่3จากลบ นะครับในไตรมาสที่3ทั้งไตรมาสที่4เป็นบวก 2.5% ผมมองว่านี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือหลัง15กุมภาพันธ์หุ้นจะค่อนข้างขึ้น แล้วก็ที่ขึ้นคือขึ้นเกิดจากโฟต่างประเทศ
อืม กลับ
อืม
ก็คือว่าเงินบาทจะแข็งขึ้นอีก
อืม
นะครับเพราะว่าในวันนั้นก็คือ GDP ดีเห็นแล้วดีจริงตัวเลขจริงออกมาแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในเชิงของนักกลยุทธ์ก็คือว่ามันต้องซื้อตอนนี้ก่อน นะครับแล้วก็ไปช่วงปลายเดือนแล้วก็กลางเดือนหน้านะครับก็บางคนก็บอกว่าไปขายตอนนั้นก็ได้นะครับแต่ผมมองว่ามันคงขึ้นต่อนะเพราะว่าในเชิงของเศรษฐกิจเนี่ยมีความสำคัญต่อฟันโฟครับ
ครับ อืม ครับผม
ค่ะ
นะนอกจากหุ้นแล้วพี่ต้นยังให้ค่าเงินบาทมันด้วยนะ
เอา เออนะ
อาจจะเห็นผมมองว่าถ้ามองไกลๆนะผมอาจจะเห็นในทางเทคนิคนะผมมองเส้นค่าเฉลี่ย200วันเลย 32.50 บาท
อืม
แต่ตอนนี้33 บาทต้นๆใช่ไหมนะผมมองถึง
โอ้
32.50 นะ34เนี่ยมันลงมาแล้วนะครับลงมา33กว่าๆเนี่ยตอนนี้ผมมองเทคนิคนะถ้ามองเทคนิคนะครับก็มีโอกาสครับ
ค่ะเอาละค่ะ
ขอบพระคุณมากๆนี่เราได้ค่าเงินบาทมาจริงๆนะทางเทคนิคจากพี่ต้นนะครับขอบพระคุณมากๆครับ
อ่า ค่ะ เดี๋ยวก่อน
เชิญคุณจิม
พี่ต้นไปนะอยากให้พี่ต้นอวยพรทันหุ้นหน่อย
อย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อนจะอวยพรนะขออนุญาต
ค่ะ
หยิบอันหนึ่งมาให้ดู
อันนี้เด็ดอันนี้เด็ดนี่คุณแสบ
นะครับ
โอ้
เคยเห็นเปล่า
คุณ
ผมยัง
นี่
รู้ไหมครับว่า
ไม่เคยเห็นเลยเพราะผมมาช้ากว่าพี่ต้น
คุณรู้ไหมว่าทันหุ้นเนี่ยพาดหัวข่าววันแรกพาดว่าอะไร
เออ
วันนั้นคือวันจันทร์ที่19มกราคม2547ปีที่1ฉบับที่1ราคาทันหุ้นตอนนั้นคือ15 บาท
ค่ะ
ปีนี้ก็ 15ครับ
นะครับ เขาพาดหัวว่าสื่อสารมาแล้ว แต่ผมจะบอกนะแล้วก็เขียนว่ามีหุ้นแอดวานซ์ ราคาตอนนั้นคือ 83.50 บาท
อ่า
ราคาเป้าหมาย96ตอนนี้เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะชินคอร์ปอเรชั่นเปลี่ยนชื่อไปแล้วนะ40.50
จะ 200
บาทเป้าหมาย 49.50 บาท ชินวัตรแซทเทลไลท์นะครับ
ครับ
42.50ตอนนี้เป้าหมาย45ในวันนั้นนะจัสมินยูคอมเทเลคอมเอเชีย เปลี่ยนชื่อหมดแล้วนะมีทันหุ้นยังไม่เปลี่ยนนะยูคอมเปลี่ยนเป็นอะไร
ใช่
ดีแท็ก เทเลคอมเอเชียเปลี่ยนเป็นอะไรทู
ค่ะ
ถูกครับ
ผมเอาหนังสือพิมพ์ทันหุ้นฉบับที่ 1
โชว์หน่อย โอ้โห
นะเอาดูนะ นี่คือหนังสือพิมพ์ทันหุ้นฉบับที่1นะครับ
โอ้โหนี่ฮะ
ซึ่งวันนั้น ทำไมผมถึงหยิบมาเพราะผมเก็บไว้ เพราะว่าวันนั้นคือ
สุดยอด
พี่ต้นนี่คือร่วมตั้งแต่รุ่นต้นๆนี่
ช้าหน่อย คอลัมน์ ในวันนั้น
ค่ะ
ฉบับแรกของทันหุ้นผมเขียนคอลัมน์คู่หูคู่หุ้น คู่หูคู่หุ้น
โอ้โห
ในวันนั้น ครับไม่ขายนะใครบอกว่าจะซื้อไม่ขายนะเพราะเจ้าของหนังสือพิมพ์ผมจะซื้อยังไม่ขายเลยนะ
พี่ต้นพี่ต้นเอาขึ้น NFT ถ้าคนให้100 ล้านขายไหม
อะไรฮะอ๋อไม่ต้อง100
เอาขึ้น NFT
ล้านหรอกครับ10 ล้านก็ขายแล้วครับ
<laughs> ค่ะ เออ
ครับ
เก็บไว้เป็นที่เก็บไว้ผมว่าเป็นที่สิ่งที่ผมประทับใจว่าผมเขียน หนังสือพิมพ์ผมเขียนคอลัมน์ ครั้งแรกของผมนะ เมื่อ 19 ปีที่แล้วผมไม่เคยเขียนหนังสือพิมพ์นะผมไม่เขียนคอลัมน์ไม่เคยเขียนคอลัมน์แล้วตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ยังไม่เขียนคอลัมน์นะของหนังสือพิมพ์อื่นก็ไม่เขียน
อืม
นะมันก็หนังสือพิมพ์ฉบับแรกที่เขียนก็คือวันที่ก็ต้องเป็นความประทับใจที่เกิดขึ้นกับหนังสือพิมพ์ทันหุ้นนะครับก็ครบรอบ18 ปีครบรอบขึ้นปีที่19นะครับก็ผมคิดว่าก็เติบโตมาเรื่อยๆนะครับก็ผมเห็นพัฒนาการตั้งแต่ตอน เมื่อ18 ปีที่แล้วนะครับก็เติบโตมาตอนแรกก็เป็นหนังสือพิมพ์นะครับตอนหลังก็เป็นสื่อออนไลน์นะครับก็เชื่อว่าทางทันหุ้นเนี่ยข่าวก็ครบครัน มีความรวดเร็วและถือว่าอีกอันหนึ่งก็คือเป็นกลางด้วย นะครับไม่เคยโจมตีใคร
อ่า ครับ
นะครับแล้วก็คิดว่าเป็นขวัญใจกับนักลงทุนนะครับก็ขออวยพรให้ทางทันหุ้นนะครับเป็นแบบนี้นานๆนะครับแล้วก็เป็นขวัญใจของทางนักลงทุนต่อไปยาวๆนะครับต่อไปในอนาคตปีที่20 21 22ต่อไปอนาคตแล้วก็ยาวๆแล้วก็ให้เป็น ความประทับใจของทุกคนต่อไปในอนาคตครับก็ขออวยพรให้
ครับ
ทันหุ้นรวยๆเฮงๆนะครับแล้วก็เติบโตไปได้ต่อไปเรื่อยๆครับผม
ครับผมขอบพระคุณมากๆครับขอบพระคุณแทนพนักงานผู้บริหารแล้วก็ทีมงานทุกท่านด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ